ในวันที่อายุมากขึ้น จะกินจะดื่มอะไรก็คิดมาก ต้องคอยระวังเรื่องโรคต่างๆ และโดยเฉพาะเบาหวาน
ต่อให้ออกกำลังกายมากแค่ไหน ถ้ากินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ที่ออกกำลังกายมาก็สูญเปล่า
ปริมเป็นอีกคนนึงนะคะ ที่ชอบกินมากๆ ไม่ว่าจะเป็นของหวานหรือของคาว ไม่เคยเบรกตัวเองได้เลย นี่เลยค่ะ น้ำตาลจากช่อดอกมะพร้าว Cobie Brown ตัวช่วยเติมความหวานแบบไม่รู้สึกผิด
เพราะน้ำตาลและน้ำหวานช่อดอกมะพร้าว มีค่าดัชนีน้ำตาลน้อยกว่า มีส่วนช่วยในเรื่องของการลดคอเลสเตอรอลและระดับน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดี
คนชอบออกกำลังกายแบบผม สารอาหารที่ได้ในแต่ละวันถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก และตัวช่วยที่ทำให้ผมไม่ต้องห่วงว่าแคลอรี่จะมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นเมนูคาว หวาน หรือจะเมนูไหนๆ ก็หายห่วง
อย่างนี้เมนูโปรดของป้า ผัดผัก แค่เติมน้ำตาลช่อดอกมะพร้าว ก็ทำให้รสชาติอาหารอร่อยกลมกล่อม และมีคุณค่าทางโภชนาการที่ดี
อย่าง French toast ที่แค่เติมไซรัปช่อดอกมะพร้าวของ Cobie Brown ลงไป ก็อร่อยได้เหมือนเดิม เพิ่มผลไม้นิดหน่อยดู healthy สุดๆ
ไม่ว่าจะเมนูไหนๆ น้ำตาลและน้ำหวานช่อดอกมะพร้าวก็เอาอยู่ เพราะมีแคลอรี่น้อย แต่ช่วยให้อิ่มนาน ไม่หิวจุกจิกระหว่างวัน
ทุกวันนี้ป้ามีความสุขในทุกครั้งที่กิน โดยเฉพาะของหวานที่คนวัยอย่างเราขาดไม่ได้ เพราะไม่ต้องกังวลเรื่องแคลอรี่ หรือโรคต่างๆที่จะตามมา
ไม่เพียงแค่นี้นะ ปริมยังสนุกกับการทำเมนูใหม่ๆ จากน้ำตาลน้ำหวานช่อดอกมะพร้าว และน้ำผึ้งเกสรป่าทั้ง 3 แบบด้วย ใส่ใจตัวเองทุกวันด้วย Cobie Brown
หวานละมุนลิ้น
ฟินแคลน้อย